สวัสดีครับ วันนี้ผมมีรถ 2 คันมาเปรียบเทียบให้ทุกๆท่านได้ชมกันนะครับ นั่นก็คือ All New Mazda CX-30 และ New Mazda CX-3 นั่นเองครับ สำหรับ Mazda CX-30 นั้นเพิ่งเปิดตัวไปสดๆร้อนๆในช่วงต้นเดือนมีนาคมเลยนะครับ และด้วยความสมบูรณ์หลายๆด้าน ก็ดูเหมือนว่าครั้งนี้ Mazda CX-30 นั้นน่าจะทำตลาดได้ดีพอสมควรเลยครับ ส่วนทาง Mazda CX-3 นั้น ถึงแม้ว่าจะอยู่ในตลาดมาสักพักหนึ่งแล้ว แต่ด้วยฟังก์ชันและประสิทธิภาพต่างๆ ก็ดูเหมือนว่าจะมีความครบครันมากๆ และเป็นรถที่น่าใช้อีกคันหนึ่งเลยครับ และสำหรับท่านผู้ชมท่านใดที่กำลังลังเลอยู่ว่าจะเลือกซื้อคันไหนดีระหว่าง 2 คันนี้ เมื่อท่านชมคลิปนี้จบ ท่านก็อาจจะทราบได้ครับว่าคันไหนกันที่ถูกใจท่านมากกว่ากันครับ เอาละครับ ลองมาชมกันดูหน่อยครับว่า All New Mazda CX-30 ที่เพิ่งเปิดตัวไปหมาดๆกับ New Mazda CX-3 ที่อยู่ในตลาดมาสักพักนั้น จะมีรายละเอียดอะไรบ้าง เราไปดูกันเลยดีกว่าครับ All New Mazda CX-30 นั้นได้รับการออกแบบภายใต้แนวความคิด Kodo Slow Motion ที่เน้นความเรียบง่ายแต่งดงามครับ ซึ่งเป็นเอกลักษณ์ของทาง Mazda และด้วยดีไซน์เรียบหรูและเป็นเอกลักษณ์ของ Mazda CX-30 ทำให้ติดอันดับเข้าชิงรางวัล 3 คันสุดท้ายของรถยอดเยี่ยมแห่งปีประจำปีนี้ด้วยครับ โดยเอกลักษณ์เด่นๆภายนอกของ Mazda CX-30 นั้นจะมาพร้อมกับหลังคาซันรูฟแบบไฟฟ้า ไฟหน้าโปรเจคเตอร์แบบ LED และสามารถปรับระดับสูงต่ำ บวกกับระบบเปิดปิดไฟหน้าอัตโนมัติ ไฟส่องสว่างสำหรับขับขี่เวลากลางวัน และไฟท้ายเป็นแบบ LED Signature บวกกับกระจังหน้าและวัสดุตกแต่งเสาประตูด้านนอกจะใช้วัสดุ Piano Black ครับ มาดูในส่วนของ New Mazda CX-3 รุ่นปัจจุบันกันบ้างนะครับ ด้วยดีไซน์ที่สวยไม่แพ้กันกับ Mazda CX-30 จึงทำให้ผู้ขับขี่รู้สึกถึงความเป็นสปอร์ตหรูและพรีเมียม และด้วยการออกแบบ Kodo Design จึงทำให้รู้สึกถึงความเป็นเอกลักษณ์เฉพาะตัว บ่งบอกถึงความโดดเด่นของผู้ที่เป็นเจ้าของได้เป็นอย่างดี ซึ่งลักษณะเด่นๆของ Mazda CX-3 นั้นจะมีหลังคาซันรูฟเป็นแบบไฟฟ้า ไฟหน้าโปรเจคเตอร์แบบ LED และสามารถปรับระดับสูงต่ำบวกกับเปิดปิดไฟหน้าอัตโนมัติได้ ไฟส่องสว่างสำหรับขับขี่เวลากลางวัน และไฟท้ายเป็นแบบ LED Signature Light ซึ่งจุดเด่นภายนอกโดยรวมนั้นจะมีความคล้ายคลึงกับ Mazda CX-30 ครับ เรามาดูเครื่องยนต์ของทั้งสองรุ่นนี้กันบ้างนะครับ เริ่มต้นที่เครื่องยนต์ของ Mazda CX-30 เครื่องยนต์จะเป็น Skyactiv เบนซินขนาด 2.0 ลิตร ให้กำลังสูงสุดอยู่ที่ 165 แรงม้าที่ 6,000 รอบต่อนาที แรงบิดสูงสุดจะอยู่ที่ 213 นิวตันเมตร ที่ 4,000 รอบต่อนาที และรองรับน้ำมันเชื้อเพลิงสูงสุดที่ E85 ครับ ในส่วนของเครื่องยนต์ของ Mazda CX-3 ก็จะเป็นเครื่องยนต์ Skyactiv เบนซินขนาด 2.0 ลิตร ให้กำลังสูงสุดอยู่ที่ 156 แรงม้าที่ 6,000 รอบต่อนาที แรงบิดสูงสุดจะอยู่ที่ 204 นิวตันเมตร ที่ 2,800 รอบต่อนาที และรองรับน้ำมันเชื้อเพลิงสูงสุดอยู่ที่ E85 ครับ และอีกหนึ่งเครื่องยนต์ของ Mazda CX-3 นั้นจะเป็นเครื่องยนต์ Skyactiv Clean Diesel ขนาดจะเป็น 1.5 ลิตรเทอร์โบ ให้กำลังสูงสุดอยู่ที่ 105 แรงม้าที่ 4,000 รอบต่อนาที แรงบิดสูงสุดจะอยู่ที่ 270 นิวตันเมตร ที่ 1,600 รอบถึง 2,500 รอบต่อนาทีครับ มาดูมิติตัวรถของรถทั้งสองรุ่นนี้กันบ้างนะครับ เริ่มต้นที่ Mazda CX-30 ความยาวจะอยู่ที่ 4,395 มิลลิเมตร ความกว้างจะอยู่ที่ 1,795 มิลลิเมตร ความสูงจะอยู่ที่ 1,540 มิลลิเมตร ระยะฐานล้อจะอยู่ที่ 2,655 มิลลิเมตร ระยะต่ำสุดจากพื้นจะอยู่ที่ 175 มิลลิเมตร และมีล้ออัลลอยขนาด 18 นิ้วในรุ่น 2.0S และ 2.0 SP ล้อ 16 นิ้วจะอยู่ในรุ่น 2.0C ครับ ส่วนมิติตัวรถของ Mazda CX-3 นั้น ความยาวจะอยู่ที่ 4,275 มิลลิเมตร ความกว้างจะอยู่ที่ 1,765 มิลลิเมตร ความสูงจะอยู่ที่ 1,535 มิลลิเมตร ระยะฐานล้อจะอยู่ที่ 2,570 มิลลิเมตร ระยะต่ำสุดจากพื้นจะอยู่ที่ 160 มิลลิเมตร และมีล้ออัลลอยขนาด 18 นิ้วในรุ่น 2.0S 2.0 SP และ 1.5 XDL ส่วนล้ออัลลอยขนาด 16 นิ้วนั้นจะอยู่ในรุ่น 2.0E และ 2.0C ครับ เรามาดูตัวอย่างจุดเด่นภายในของ Mazda CX-30 กันบ้างนะครับ จะมีระบบสตาร์ทเครื่องยนต์อัจฉริยะ Push Start Button หน้าจอแสดงผลข้อมูลการขับขี่แบบสีบนกระจกหน้ารถ Windshield Active Driving Display ระบบควบคุมการเปลี่ยนเกียร์ที่พวงมาลัย Sport Paddle Shift ระบบปรับอากาศแบบอัตโนมัติ Dual Zone พร้อมช่องแอร์สำหรับผู้โดยสารตอนหลัง กระจกมองหลังปรับลดแสงอัตโนมัติ ช่องเก็บแว่นตาบริเวณเหนือศีรษะ และประตูท้ายเปิดปิดด้วยระบบไฟฟ้าครับ มาดูจุดเด่นระบบ Infotainment คร่าวๆของ Mazda CX-30 กันบ้างนะครับ ได้แก่ หน้าจอสี Center Display แบบ Widescreen ขนาด 8.8 นิ้ว พร้อมปุ่มควบคุมอัจฉริยะ Center Commander รองรับ Apple CarPlay ช่องเชื่อมต่อ USB 2 ตำแหน่ง ระบบเชื่อมต่อโทรศัพท์เคลื่อนที่ผ่านบลูทูธพร้อมระบบสั่งงานด้วยเสียง และระบบเสียงจาก Bose รอบทิศทางพร้อมลำโพง 12 ตำแหน่งครับ ส่วนจุดเด่นระบบความปลอดภัยคร่าวๆของ Mazda CX-30 นั้นจะมีดังนี้ครับ ได้แก่ ระบบแสดงภาพ 360 องศารอบทิศทาง ถุงลมนิรภัย 7 ตำแหน่ง ได้แก่ ถุงลมนิรภัยคู่หน้า ถุงลมนิรภัยด้านข้างคู่หน้า ม่านถุงลมนิรภัย ถุงลมนิรภัยหัวเข่าคนขับ ระบบควบคุมความเร็วและพวงมาลัยตามรถคันหน้า Cruise Control and Traffic Support ระบบช่วยควบคุมให้รถอยู่ในเลน ระบบช่วยเตือนเมื่อรถออกนอกเลน พวงมาลัยยุบตัวและแปรผันตามการทำงานของถุงลมนิรภัย พร้อมแป้นเบรกยุบตัวได้ เข็มขัดนิรภัยเบาะนั่งคู่หน้าแบบดึงรั้งกลับและผ่อนแรงอัตโนมัติ และระบบไฟหน้า LED อัจฉริยะครับ มาดูจุดเด่นหลักๆภายในของ Mazda CX-3 กันบ้างนะครับ ได้แก่ ระบบสตาร์ทเครื่องยนต์อัจฉริยะ Push Start Button ระบบควบคุมการเปลี่ยนเกียร์ที่พวงมาลัย Sport Paddle Shift เบาะนั่งคนขับปรับด้วยไฟฟ้า 8 ทิศทาง พร้อมระบบปรับเบาะด้านหลังไฟฟ้า กระจกไฟฟ้าพร้อมระบบกันหนีบ Jam Protection ที่ตำแหน่งคนขับ และพนักพิงเบาะหลังแบบแยกปรับพับได้ 60-40 พร้อมแผ่นปิดห้องสัมภาระด้านท้ายครับ มาดูตัวอย่างจุดเด่นระบบ Infotainment ของ Mazda CX-3 กันบ้างนะครับ ได้แก่ หน้าจอสี Center Display แบบสัมผัสขนาด 7 นิ้ว พร้อมปุ่มควบคุมอัจฉริยะ Center Commander รองรับ Apple CarPlay ระบบเชื่อมต่อโทรศัพท์เคลื่อนที่ผ่านบลูทูธพร้อมระบบสั่งการด้วยเสียง ระบบนำทาง Navigator และช่องเชื่อมต่อสาย AUX และช่องเชื่อมต่อ USB 2 ตำแหน่งครับ มาดูจุดเด่นระบบความปลอดภัยคร่าวๆของ Mazda CX-3 กันบ้างนะครับ ได้แก่ ระบบแสดงภาพ 360 องศารอบทิศทาง เบรกมือไฟฟ้า พร้อมระบบ Auto Brake Hold ระบบเตือนเมื่อมีรถอยู่ในจุดอับสายตาขณะเปลี่ยนเลน ระบบเตือนเมื่อมีรถอยู่ในจุดอับสายตาขณะถอยหลัง ระบบช่วยเตือนเมื่อเหนื่อยล้าขณะขับขี่ ระบบเตือนการชนด้านหน้าและช่วยเบรกอัตโนมัติ ระบบควบคุมความเร็วอัตโนมัติ Cruise Control ระบบควบคุมเสถียรภาพและการทรงตัวของตัวรถ ระบบป้องกันล้อหมุนฟรีและควบคุมการลื่นไถล ระบบช่วยออกตัวของรถขณะอยู่บนทางลาดชัน และระบบสัญญาณไฟฉุกเฉินเตือนอัตโนมัติเมื่อมีการเบรกกระทันหัน โดยที่ระบบความปลอดภัยโดยรวมของ Mazda CX-3 ที่กล่าวมานั้น จะมีอยู่ใน Mazda CX-30 ทั้งหมดครับ มาดูสีของตัวถังของรถ 2 คันนี้กันบ้างนะครับ เริ่มต้นที่ Mazda CX-30 จะมีอยู่ทั้งหมด 7 สีครับ ได้แก่ สีแดง Soul Red Crystal สีเทา Machine Grey สีเทา Polymetal Grey สีดำ Jet Black สีเงิน Sonic Silver สีขาว Snowflake White Pearl และสีน้ำเงิน Deep Crystal Blue ครับ ส่วนสีของตัวถังของ Mazda CX-3 นั้นก็จะมีอยู่ทั้งหมด 7 สีเช่นกันนะครับ ได้แก่ สีแดง Soul Red Crystal สีเทา Machine Grey สีน้ำตาล Titanium Flash สีน้ำเงิน Eternal Blue สีดำ Jet Black สีขาว Snowflake White Pearl และสีขาว Ceramic Metallic ครับ มาดูในส่วนของราคาของรถ 2 คันนี้กันบ้างนะครับ เริ่มต้นที่ All New Mazda CX-30 จะมีอยู่ทั้งหมด 3 รุ่นย่อยครับ คือ 1 2.0C 6AT ราคาจะอยู่ที่ 989,000 บาท รุ่น 2.0S 6AT ราคาจะอยู่ที่ 199,000 บาท และสุดท้ายรุ่นท็อป 2.0 SP 6AT ราคาจะอยู่ที่ 1,199,000 บาทครับ ส่วน New Mazda CX-3 นั้นก็จะมีราคาอยู่ทั้งหมด 5 รุ่นย่อยนะครับ คือ 2.0 EAT ราคาจะอยู่ที่ 879,000 บาท 2.0 CAT ราคาจะอยู่ที่ 955,000 บาท 2.0 SAT ราคาจะอยู่ที่ 129,000 บาท รุ่น 2.0 SPAT ราคาจะอยู่ที่ 183,000 บาท และสุดท้ายรุ่น 1.5 XDL AT ราคาจะอยู่ที่ 1,189,000 บาทครับ มาดูข้อสรุปนะครับ เนื่องจากภายในของรถ Mazda CX-30 นั้น มีขนาดที่กว้างกว่า Mazda CX-3 จึงเหมาะอย่างยิ่งสำหรับการนั่งโดยสารหลายๆคน และต้องเดินทางกันไปในระยะทางไกลๆ โดยที่ยังรู้สึกถึงความสบาย ไม่อึดอัดระหว่างการเดินทางครับ และถึงแม้ว่าโดยรวมราคาของ Mazda CX-30 จะสูงกว่า Mazda CX-3 อยู่นิดหน่อยนั้น แต่ความคุ้มค่าค่อนข้างจะมากทีเดียวครับ เช่น แรงม้าที่สูงกว่า และอัตราเร่งที่ดีกว่า ทำให้มั่นใจในการขับขี่ในระยะทางไกลๆได้ครับ หรือแม้แต่ระบบเครื่องเสียงที่ทรงพลังจาก Bose ลำโพง 12 ตำแหน่ง ซึ่งจะสร้างความบันเทิงให้กับผู้โดยสารได้อย่างเต็มอิ่มขณะอยู่บนรถแน่นอนครับ และยังไม่รวมถึงระบบความปลอดภัยที่จัดมาให้เต็มที่มากครับ เช่น ถุงลมนิรภัย 7 ตำแหน่ง ระบบควบคุมความเร็วและพวงมาลัยตามรถคันหน้า หรือพวงมาลัยที่สามารถยุบตัวแปรผันตามการทำงานของถุงลมนิรภัย พร้อมแป้นเบรกที่ยุบตัวได้ ซึ่งออปชั่นความปลอดภัยที่ใส่มาให้นี้ ถือว่ามีความคุ้มค่าอย่างมากครับ อย่างไรก็ตาม เมื่อมาดูทางด้านออปชั่นทางด้านเครื่องยนต์ Mazda CX-30 นั้นจะมีเฉพาะแค่เครื่อง 2.0 เบนซินครับ แต่ในขณะเดียวกัน Mazda CX-3 นั้นจะมีทางเลือกเครื่องยนต์ 2.0 เบนซิน และคลีนดีเซล จึงเหมาะอย่างยิ่งสำหรับท่านใดที่ชื่นชอบที่จะใช้พลังเชื้อเพลิงดีเซลเป็นหลักครับ และเมื่อมาพิจารณาทางด้านราคาจะเห็นได้ว่า Mazda CX-3 นั้น จะมีทางเลือกทางด้านราคาจากรุ่นย่อยที่มากกว่า ซึ่งจะทำให้ผู้สนใจซื้อนั้น สามารถเลือกงบประมาณทางด้านราคาที่มากกว่า Mazda CX-30 ครับ แต่อย่างไรก็ตาม เนื่องจากขนาดตัวรถที่เล็กกว่า Mazda CX-30 จึงจะทำให้ผู้ขับขี่นั้นรู้สึกถึงความคล่องตัว และเหมาะอย่างยิ่งสำหรับการขับในตัวเมืองที่มีช่องจราจร หรือถนนหนทางที่ไม่ได้กว้างขวางมากครับ โดยส่วนตัวแล้ว ระหว่าง All New Mazda CX-30 กับ New Mazda CX-3 นั้น ใจจะโอนเอียงไปทางด้าน Mazda CX-30 มากกว่าครับ เนื่องจากจะได้ความคุ้มค่าทางด้านออปชันต่างๆ ที่มากกว่า Mazda CX-3 ในราคาที่ยังไม่ถึงกับแตกต่างกันมาก เมื่อนำตัวท็อปทั้งสองรุ่นนี้มาเปรียบเทียบกันครับ ยังไงก็แล้วแต่ ไม่ว่าท่านผู้ชมจะเลือกซื้อ All New Mazda CX-30 หรือ New Mazda CX-3 นั้น ก็ขอให้ท่านมีความสุขและสนุกกับการขับขี่รถสองคันนี้มากๆนะครับ ขอบคุณทุกๆท่านมากเลยนะครับที่เข้ามารับชมและช่วยกดติดตามเป็นกำลังใจให้นะครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะครับ วันนี้สวัสดีครับ